เซรั่มจากน้ำซาวข้าว ซันริช ปลูกผม บำรุงหนังศีรษะจรดปลายผม โดยไม่ต้องล้างออก เห็นผลภายใน สามถึงสี่ สัปดาห์
น้องมาจมได้ไงเนี่ย ไปไปไป
มุมไหนคะที่น้องตกอะค่ะ
เอ่อตรงนี้ครับ
สระนี่ลึกไหมคะ
สระลึกเมตรยี่สิบครับ
เมตรยี่สิบ ตกไปนานไหมคะ
อ่าที่ดูประมาณสักสิบห้าวิ
สิบห้าวิ อ๋อ
ตอนเหตุการณ์ก็ประมาณ
ครับเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเป็น ลูกลูกสาวของเพื่อนนะครับพอดีว่ามีมาย่างกุ้งมาปาร์ตี้กันนะครับก็กินเล่นกันนะครับอ่าคุณแม่เหตุการณ์เมื่อวานคือแม่ของน้องนะครับกำลังไปเตรียมกับข้าวนะครับอ่าก็เลยบอกให้ผมดูแลนะครับผมก็กวาดกวาดไปก็ไม่ได้เอะใจสังเกตอะไรมากครับพอกวาดไปถึงจุดนั้นนะครับตรงนั้นนะก็มีพี่สาวของน้องนะครับก็วิ่งมาเรียกว่าพี่โอพี่โอครับแต่ผมก็จับใจความไม่ได้แต่ว่า เดินมาวิ่งมาก็แบบเสียงหลงมาเลยนะครับผมก็พอดีว่าน้องเขาชี้ไปฝั่งนู้นนะครับผมก็เห็น อ่าน้องน้องที่จมน้ำนะครับ ผมกำลังดำผุดดำโผล่ไปเลยนะครับ ผมก็เลยอ่าทิ้งไม้กวาดแล้วก็โดดลงไปช่วยครับ
ตรงนั้นนะคะนานไหมคะที่น้องเขาจมน้ำไปอะค่ะ
ก็ขึ้นมา อ่าถ้าที่ผมดูในคลิปประมาณสิบห้าวิครับ ประมาณนี้
แล้วหลังจากที่เราช่วยน้องขึ้นมาได้แล้วเขามีอาการตกใจไหมหรือว่าร้องไห้ไหมคะ
อ่าที่ผมช่วยขึ้นมาปั๊บผมก็ดูอยู่ครับ ตอนแรกก็คือไม่รู้จะทำยังไงครับ เด็กเขาก็นิ่งไปนะฮะก็สักพักหนึ่งก็เลยครับ เลยปั๊บแล้วก็ร้องไห้ครับร้องไห้พี่สาวก็มาโอบเอาผมว่าไม่เป็นไรนะ ก็พี่สาวก็ เดินไปเรียกแม่ครับ แม่ก็มาแล้วก็โอบกันแป๊บหนึ่งน้องก็ปกติดีครับ ก็ยังเล่นน้ำกันต่อ
สำลักน้ำไหมคะตอนที่ช่วยลงมา
อาสำลักครับสำลักน้ำครับ ก็อิ่มไปอึกหนึ่งครับ
ตรงนี้นี่อยากฝากเตือนภัยอะไรไหมคะสำหรับ
อ่าก็ฝากเตือนภัยนะครับสำหรับอ่าคนที่มีลูกนะครับอ่าผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ก็คืออ่าเด็กกับน้ำกับถนนนะครับนะต้องดูตลอดเวลานะครับนะพลาดไปแค่เสี้ยววินี้ก็อาจถึงชีวิตได้เลยนะครับ ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
เดินเดินเดินวนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ มาถึงจังหวะนี้เขาก็ดูแต่ห่วงยางแล้วก็ประมาณปุ๊บก็พลัดตกลงไป
อ๋อห่วงยางนั่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันเดียว
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ยี่สิบเก้าครับ
เป็นเจ้าของบ้านเนาะ
ครับ
เอ่อบ้านในหมู่บ้าน
สักปีนึงแล้วใช่ไหมคะ
ครับอยู่ได้ปีหนึ่งแล้วครับ
อ๋อสระนี้มันก็มีมีอยู่ในบ้านมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
สระนี้เพิ่งทำครับ ตอนแรกเป็นพื้นที่ว่างครับตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
เราตั้งใจทำเพื่อว่าจะเอ่อเอาไว้ใช้
เพิ่งทำมา ครับ ก็ปะ
ปาร์ตี้อะไรพวกนี้เลยน้ำ
ครับตั้งใจมาเพื่อเอาไว้ผ่อนคลายไว้เล่นเนี่ยครับรีแลกซ์ทำ
อ๋อ
อื
กิจกรรมอะไรประมาณนี้ครับ
มค่ะ